สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้แก้วกับพี่ยานะคะ พามาทุ่งนา หาปูไว้ทานแล้วก็เอาเก็บไว้เลี้ยงนะคะ แยกแม่พันธุ์เนาะเพราะว่าปูหายากนะคะ ทุกวันนี้อันนี้เราจะเลี้ยงปูกันด้วยนะคะ แล้วก็เก็บไว้เป็นปูดองไว้ใส่ส้มตำด้วยค่ะทุกคน
ไม่มีครับออกแล้ว
ตัวนี้นะคะกล้ามใหญ่มากนะคะ ทุกคน ปูอะไรกล้ามใหญ่หนีบมือค่อยบอก หนีบเจ็บนะคะ อย่างเงี้ย
โอ้ โห
เจอไหมพ่อ
น่าจะเจออยู่นะ
เออไหนขอดูหน่อย ปูที่เอาไว้ดองใส่ส้มตำเนาะ นี่นะคะ เรามาทุ่งนา น้ำกระเด็นเลย ทำไมมันลึกอะคะ ปกติมันจะไม่ลึก มันอยู่สามตัวเปล่า มันจะสังสรรค์กันหรือเปล่า โอเค ดูตัวมันหน่อย ดูตัวข้างหลัง ข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นปูใส่ส้มตำนะคะ อ๋อ เนี่ยจะเอาไปทำเป็นปูดองใส่ส้มตำนะคะ ทุกคน
นี่ครับปูครับ
เอาถุงไปแล้วนะ เมื่อวานได้ถังหนึ่งใช่ปะ เอาไปดองใส่น้ำปลานะคะ ทุกคน กลัวปูเนาะ
ปล่อยอย่าเล่นอย่าเล่นพอแล้ว
ค่ะวันนี้เรานะคะพา PC Engineer นะคะมาหาปูทุ่งนานะคะ แล้วก็จะเลี้ยงปูกันนะคะ เพื่อไว้เป็นอาหารค่ะ ค่ะ อันนี้คือปูดองของพี่ยาเขานะคะ ไว้ใส่ส้มตำ
แล้วทำไมก้างตัวนี้มันมีอันเดียวอ่ะ
อ๋อขามันหลุด
ขามันหลุดสามอัน
เพิ่งไปหามา ทรัพยากรธรรมชาติของเรายังมีอีกเยอะนะครับ
มันจะเอาตัวไหนกลุ่มไหนเอาไปเลี้ยง
อันนี้กลุ่มนี้ครับ
อันนี้มีไข่
อันนี้คือแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์เดี๋ยวจะทำการฟาร์มปูเลี้ยงปู
อ๋อทำเลี้ยงปูเนาะ
ครับจะเลี้ยงปูนา
นี่แม่ ที่มันมีไข่เอาไปเลี้ยงต่อเนาะ
ครับ ครับจะเอาไปเลี้ยงต่อครับ ปูที่พวกที่ว่ามันมีตัวผู้กับตัวเมียซึ่งกำลังไข่ ครับ
เนี่ยเดี๋ยวต้องไปทำปูนซีเมนต์ก่อน
ครับจะต้องไปทำบ่อ ตอนนี้คัดแม่พันธุ์ไว้กับพ่อพันธุ์ไว้